สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาเจอพบกับ ดีแม็ค 1.9 เดิมๆนะครับกระป๋องเดิมกองเดิม เดิมทุกอย่างนะครับมี remap ไร้ควันอย่างเดียวนะครับ test ก่อนหน้านี้ได้ 120 ในรถเดิมนะครับแล้วก็หลังจากลงโปรแกรมใหม่ไปนะครับแบบไม่มีควันก็ 169 เดี๋ยวเราก็จะ test ให้ดูความเร็วปลายกันนะครับ เดิมก็ 200 กว่าๆแต่คันนี้จะ 200 เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้มีไฟโชว์นะครับ ไฟนี้ผมแก้ไม่ได้นะ ต้องคันหนึ่งเข้าปั๊มแล้วเดี๋ยวแก้ได้ <laughs> อันนี้ไมล์ที่ตัวรถก็จะวัดได้ที่ 220 นะครับพอเลขไมล์มันมีเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูกันจากเครื่อง ไม่มีควันครับ อันนี้ความเร็วสูงสุดที่วัดได้คือ 246 นะครับ ก็แรงม้าโดยปกติก็ขึ้น 30-40 ตัวอะไรประมาณนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อกับเรา 304 เรซซิ่งช็อป ครับค่าทำอย่างคันนี้ก็อยู่ที่ 3,900 บาทครับผม